ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพามาดูน้องไฟอายุ 1 เดือน 18 วัน น้องมี skill สามารถนอนหลับได้เองแล้วนะคะ ในคลิปนี้น้องจะใช้เวลากล่อมตัวเองนอนประมาณ 10 นาที แต่ก่อนหน้านี้น้องเล่นมาสักพักแล้ว ดูป๊าป๊า ป๊าป๊านอนเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างๆ นอนเฝ้าดูนะคะ น้องจะนอนหลับเองได้มา 2-3 วันแล้วนะคะ เพิ่งจะมาถ่ายคลิปนี้ คือก่อนหน้านี้น้องจะกล่อมตัวเองนอนแต่กลางคืนนะคะ เพราะว่าเราฝึกให้เขากล่อมตัวเองนอน แต่เฉพาะกลางคืน กลางคืนน้องจะตื่นมางอแงเหมือนเด็กทั่วไปแหละค่ะ แต่ว่าน้องก็จะเล่นเหมือนนอนเยอะ นอนกลางวันเยอะ แล้วก็กลางคืนไม่ค่อยนอน ก็เลยกล่อมแล้วไม่หลับกลางคืน ก็ปล่อยให้นอนเล่นนะคะ น้องก็หลับไปเอง และมากลางวัน ก็เพิ่งเห็นว่าน้องนอนหลับเองได้แบบไม่ต้องกล่อม คลิปนี้ก็ประมาณ 10 นาทีนะ ที่น้องก็จะหลับเองได้สนิท ก็จะเฝ้าดูอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งกับเขาเลย ปล่อยให้เขานอนเงียบๆ ก็จะให้เขารู้กลางวันกลางคืนก่อน เช้าก็จะเปิดผ้าม่านให้แสงสว่าง กลางคืน 1 ทุ่ม 2 ทุ่มก็จะปิดไฟให้ไฟสลัว แล้วก็กล่อมใส่เปลแกว่งก็จะนอนหลับ แต่กลางวันเราจะไม่กล่อมนอนนะ จะปล่อยเขานอนเอง ง่วงแล้วเขาก็หลับเอง แล้วเขาก็จะหลับกลางคืนสนิทมาก ตลอดทั้งคืนก็จะมีปลุกมากินนมตลอดทุก 2-3 ชั่วโมง ป๊าป๊าก็นอนทำเป็นไม่สนใจ เล่นโทรศัพท์ แต่ก็คอยดูอยู่ใกล้ๆ กลัวร้อง เขาก็จะบิดไปบิดมา ตอนแรกก็จะนอนเล่นก่อน สักพักหนึ่งก็จะเคลิ้ม เคลิ้มแล้วก็หลับ แต่น้องก็ยังหายใจแรงอยู่นะคะ ช่วงแรกน้องจะยังหลับไม่สนิท เราก็จะยังไม่กวน ถ้าน้องหายใจ smooth ขึ้น คือเบาลง เบาลง แล้วก็จะค่อยพลิกหัวให้เขานะคะ ตอนนี้น้องเพิ่งจะหลับ ยังไม่สนิท ก็ยังหายใจแรงอยู่ ที่ไม่คลุม เอาผ้าคลุมท้องให้ เพราะว่าช่วงกลางวันอากาศร้อนนะคะ ไม่ได้นอนห้องแอร์ เปิดพัดลมเบาๆ ถ้าร้อนแล้วก็นอนไม่สบายตัวก็ไม่หลับอีก เราก็จะคอยเฝ้าดูอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่กวนเขานะคะ กลางคืนน้องก็จะเป็นแบบนี้บ่อยนะคะ เราก็จะปิดไฟให้สนิทเลย แล้วก็ปล่อยให้น้องนอนเอง กลางคืนก็จะห่มผ้าให้สร้างบรรยากาศให้มืด น้องก็จะหลับเร็วมาก ตอนนี้ตอนกลางวันเพิ่งจะเห็นครั้งที่สอง ตอนนี้น้องอายุได้ 6 สัปดาห์นะคะ น้องเกิดวันที่ 22 เมษายน 2567 วันจันทร์ เกิดที่โรงพยาบาลอยุธยา หลับไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ดูเหมือนเลี้ยงง่ายนะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วตอนเกิดใหม่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เป็นโคลิกด้วย ปวดท้องแบบไม่ทราบสาเหตุ ชอบร้องตอน 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะ อายุได้ประมาณ 3 สัปดาห์ ร้องทุกวันเลยช่วง 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะทุกคน แต่ช่วงนี้เขาเริ่มรู้กลางวันกลางคืนแล้ว เดี๋ยวเขาจะมีเวลานอนของเขา เช้ากลางวันแล้วก็เย็น กลางวันจะนอนประมาณ 5 ชั่วโมง เย็นก็จะอาบน้ำ 4 โมงเย็นแล้วก็จะหลับ กินนมเสร็จ จบ อุ้มเลอแล้วก็จะให้นอน บางทีนางก็จะนอนเอง บางทีก็ต้องกล่อม ร้องงอแงก็ต้องกล่อม ก็อาบน้ำ 4 โมงเย็นเสร็จก็จะกินนมแล้วก็หลับตอน 5 โมง ก็จะตื่นอีกทีก็ประมาณ 6 โมง ก็จะไม่ให้นอนนะทุกคน แล้วก็จะให้นอนอีกทีหนึ่ง 2 ทุ่มเลย หรือทุ่มกว่าๆก็จะร้องงอแงละ ก็จะปิดไฟ เปิดไฟสลัวไว้ แล้วก็ใส่เปลนอนเลย แกว่งนอนเปิดเพลงเด็กให้ฟัง น้องก็จะหลับยาวเลยนะคะ ก็จะมีแต่ปลุกกินนมนะคะ ทุก 2-3 ชั่วโมง แต่บางที 2 ชั่วโมงน้องก็ไม่กินนะ น้องยังหลับอยู่ เราก็จะเลื่อนเวลาให้เป็น 3 ชั่วโมง คืนหนึ่งก็จะตื่นกินนมประมาณ สอง สาม สามรอบ ก็จะตื่นช่วง 4 ทุ่ม ตี 1 ตี 3 แล้วก็เช้า ประมาณ 3-4 รอบนะคะ คืนหนึ่ง แต่ตื่นกินนมแล้วจับเลอน้องก็หลับต่อนะคะ น้องก็ไม่ตื่นมาเล่นงอแง กลางวันก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาง่วงของเขาเอง บางทีก็ง่วงแต่ว่าไม่ยอมนอนก็มีกล่อมบ้าง แต่ส่วนใหญ่กล่อมแล้วไม่หลับก็จะปล่อยวางไว้เลย เดี๋ยวก็หลับเอง มีบ้านไหนเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะ ดูเหมือนน้องเลี้ยงง่ายเนาะ แต่ที่จริงก็ไม่ง่ายนะคะ กว่าจะได้แบบนี้ พ่อกับแม่เบ้าตาโหลเหมือนกัน ขอบตาดำไปเลย บางคืนก็ตื่นมาเล่น แรกๆนะ เขายังปรับตัวไม่ได้แหละ แต่ช่วงนี้เขาเริ่มปรับตัวได้ละ เขาเริ่มรู้ละ แต่ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือยังเดือนครึ่ง เริ่มหลับแล้วนะคะ ห่มผ้าให้แล้ว แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่สนิทนะ ยังหายใจแรงอยู่นะทุกคน ถ้าน้องหายใจเบาขึ้นก็แสดงว่าเริ่มหลับลึกละ เมื่อวานน้องใช้เวลากล่อมตัวเองประมาณ 20 นาที วันนี้ลดลงเหลือ 10 นาทีนะคะ ถือว่า up skill ขึ้น ก็เป็นผลดีนะคะที่เราไม่ต้องมาอุ้มกล่อมปวดแขนตลอด ก็มีอุ้มบ้างบางครั้งนะคะ ช่วงที่เขางอแง ง่วงนอน ตื่นมาเล่นแล้วก็อุ้มบ้าง หลับไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ใช้เวลาไป 9 นาทีแล้ว จริงๆแม่ไปตากผ้ากลับมาเห็นเขานอนกอดกัน ดุกดิกดุกดิกอยู่ ก็นึกว่าจะหลับไปละ ไหนจะอุ้มขึ้นมากล่อม ก็เห็นหลับตาแล้วก็เลยไม่อุ้มละ ปล่อย เดี๋ยวก็หลับเอง แต่ตอนเย็นก็ต้องกล่อมเหมือนกันนะคะ ช่วง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม เพราะว่าเราจะบังคับให้เขานอน 2 ทุ่ม เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ทำสม่ำเสมอ เช้ามาก็จะเปิดผ้าม่าน
ยังหัวอยู่เลย
ให้แสงสว่างเข้า เขาก็จะรู้ว่าเช้า เขาก็จะตื่น
นอน หัวตรง
6 โมง แล้วเขาก็จะนอนเล่น นอนคุย เปลี่ยนผ้าอ้อม หลับลึกแล้วนะคะ ก็ขยับหัวให้น้องนิดนึง เดี๋ยวหัวแบนนะ น้องจะนอนกับพื้นนะคะทุกคน ไม่ค่อยได้ใช้หมอน ใช้หมอนเฉพาะเวลากินนมอิ่มแล้วแน่นท้องหรือว่ากลัวกรดไหลย้อน ก็จะใช้หมอนให้หนุนให้สูงขึ้นนิดนึง หลับเรียบร้อยแล้วนะคะ สบาย แล้วก็เหลือแต่รอเวลา 2 ชั่วโมงกว่าก็ปลุกกินนม ผ้าอ้อมนี่เราก็จะใช้สลับกันนะคะ กลางวันใช้ผ้าอ้อม กลางคืนใช้แพมเพิร์ส ป๊าป๊านอนเล่นโทรศัพท์ชิลเลย น้องไฟหลับเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องไฟกันด้วยนะ ที่ช่อง แอมไซฟอร์ด น้องไฟลูกพ่อฟอร์ด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย